สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My คลิปนี้นะครับ เป็นการอัปเดตข่าวคราวของภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder เพราะล่าสุดครับ นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างรัสเซลโครว์จะมารับบทเป็นเทพซูสในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ โดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมได้ขี่จักรยานไปที่สตูดิโอของ Disney Fox จากนั้นครับ เขาก็ได้แปลงกายเป็นซูสสำหรับการเล่นหนังเรื่องทอมันคือวันสุดท้ายที่ผมจะถ่ายทำในบทบาทของซูส มันต้องออกมาสนุกแน่ๆ ซึ่งนี่แหละครับก็คือการให้สัมภาษณ์ของรัสเซลโครว์แน่นอนครับว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักซุสเป็นอย่างดี เทพสายหม้อเฮ้ยไม่ใช่ เทพสายฟ้าพ่อทุกสถาบันจากตำนานเทพปกรณัมกรีกนั่นเอง จากการให้สัมภาษณ์ของรัสเซลโครว์ครับ ดูเหมือนว่าบทบาทของเทพซุสในหนังเรื่องนี้ น่าจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมาย แต่สิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นมากๆ กับการมาของซุสในครั้งนี้ ก็คือว่าที่ผ่านมาครับ ในจักรวาลหนัง MCU นั้น ไม่เคยมีเทพวงองค์ใดเลยจากทางฝั่งของเทพโอลิมปัส ปรากฏตัวในจักรวาลหนังของ MCU มีแต่เทพของทางฝั่งแอสการ์ดจากตำนานเทพปกรณัมนอร์สของชาวแถบสแกนดิเนเวีย ที่มีบทบาทในจักรวาลหนัง MCU มากถึงมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเรามองในมุมมองของแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่เราก็จะเห็นว่าบทบาทของทางฝั่งเทพโอลิมปัส จะมีความโดดเด่นมากในหนังซูเปอร์ฮีโร่ของฝั่ง DC ซึ่งพวกเราก็น่าจะเห็นกันมาแล้วจากหนัง Justice League นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นซูส อาร์เทมิส แอริส รวมไปถึงไดอาน่าหรือ Wonder Woman ก็เป็นลูกของซูสนั่นเอง ส่วนทางฝั่งของ MCU ครับ แน่นอนครับว่าหนังทอภาคแรกภาค 2 เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากตำนานนอร์สแบบจ๋าๆเลยทีเดียวเชียวแหละ ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าเทพทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นเทพกรีกหรือเทพนอร์สก็ต่างเปิด Open Source ให้นักเขียนนักวาดการ์ตูนหรืออะไรก็ได้ ใช้เป็นรากฐานในการ Inspiration สร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมา ซึ่งบางทีก็อาจจะก๊อปกันมาแบบโต้งๆเลยก็มี แน่นอนครับว่าทาง Marvel Comics เอง ก็ไม่พ้นที่จะนำเรื่องราวของเหล่าเทพ ที่ได้รับความนิยมมาขีดเขียนในหน้า comic ของพวกเขา และ mix เข้ากับเรื่องราวของตัวเอง โดยเทพซุสครับ ได้สแตนลีย์และแจ็คเคอร์บี้ที่อยู่กับ Marvel ในตอนนั้น สร้างสรรค์และดัดแปลงขึ้นมา อยู่ในจักรวาล Marvel Comics นั่นเอง ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic ที่ชื่อว่าวีนัสเล่มที่ 5 ปี 1949 ครับ โดยซุสของ Marvel ครับ ถูกจัดให้เป็นเผ่าพันธุ์ต่างดาว มีพลังอำนาจคล้ายกับเทพทางฝั่งของนอร์สนั่นแหละ เรียกได้ว่าเป็น demigod ก็ว่าได้ โดยเทพซุสครับ มีพลังเทียบเท่ากาแล็กตัส เซเลเทียล หรือแม้กระทั่งโอดินครับ เขามีอายุยืนยาว เรียกได้ว่าแทบจะเป็นอมตะ ไม่สามารถที่จะฆ่าได้โดยวิธีทั่วไป รวมไปถึงญาติพี่น้องของวงเทพโอลิมปัส ก็เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเฮดิส โพไซดอน และเหล่าลูกๆเทพคนอื่นๆ รวมไปถึงเฮอร์คิวลิส ลูกครึ่งเทพของพวกเขาก็แข็งแกร่งใช่ย่อย และมีบทบาทใน Marvel Comics มากเช่นกัน เหล่าเทพวงนี้ครับมีความคล้ายคลึงกับเหล่า Eternal มากไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพพลังความสามารถต่างๆครั้งหนึ่งสองเผ่าพันธุ์นี้ได้มาพบกันแล้วร่วมกันจัดตั้งเป็นพันธมิตรกันขึ้นมาโดยให้เหล่า Eternal เป็นเทพอยู่บนโลกด้วยเหตุนี้นั่นเองครับทำให้มนุษย์นั้นเริ่มสับสนและคิดว่าเหล่า Eternal เป็นเทพเจ้าจากโอลิมเปียนด้วยนั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วซุสเองก็ยังมีบทบาทพอสมควรในหัว comic ของมาเวลเคยกระทืบฮักจนกระอักเลือดมาแล้วและเคยต่อสู้กับทอด้วยซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าทั้งคู่เป็นเทพสายฟ้าเหมือนกันแต่ด้วยความนิยมที่ดูเหมือนว่า Marvel Comics นั้นจะประสบความสำเร็จกับการรังสรรค์เรื่องราวของเทพทางฝั่งนอร์สมากกว่าเทพกรีกเลยดู drop อย่างเห็นได้ชัดและถูกลดบทบาทลงไปเรื่อยๆจะมีบทบาทเด่นๆก็เป็นบางคนเท่านั้นอย่างเฮอร์คิวลิสก็ถือว่าเด่นพอสมควรครับรอติดตามกันต่อไปยาวๆเลยแล้วกันครับว่าเทพจากโอลิมปัสของตำนานเทพปกรณัมกรีกจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนเพราะดูเหมือนว่าจะมีความเชื่อมโยงกับเหล่า Eternal ซะด้วยไม่แน่นะครับในหนังเดี่ยวเรื่อง Eternal เราอาจจะได้เห็นเรื่องราวของเทพจากโอลิมปัสก็เป็นได้ส่วนใน Thor Love and Thunder เทพซุสที่ได้รัสเซลโครมารับบทซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่บท part เล็กๆเท่านั้นอาจจะมาเป็นเทพนั่งบนบัลลังก์สง่าสง่าให้กอ The God Butcher ซึ่งเป็นตัวร้ายหลักของหนังเรื่องนี้ไล่ตามล่าฆ่าเหล่าเทพก็เป็นได้ครับ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวของเทพซุสในจักรวาลหนัง MCU ที่จะมาปรากฏตัวในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ผมเชื่อว่าเปิดมา1แล้วก็ต้องมี2ตามมาแน่นอนครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยและถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้นก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ